สินเชื่อออนไลน์ที่หลายคนอยากสมัคร นั่นก็คือสินเชื่อเงินสด SEasyCash ในแอป Shopee ตอนนี้เขามีสินเชื่ออยู่สองประเภท อยากรู้ไหมว่าสินเชื่อที่เราได้คือตัวไหน มาดูวิธีเช็คค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยจะขอพูดถึงสินเชื่อเงินสดที่อยู่ในแอป Shopee นั่นก็คือ SEasyCash ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อออนไลน์ที่หลายคนอยากจะเข้าไปสมัครโดยสินเชื่อนี้เขาได้เปิดให้สมัครทั้งในฝั่งของผู้ซื้อและก็ผู้ขายค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในฝั่งของผู้ซื้อ นั่นก็คือเราเราท่านๆที่มีแอป Shopee เอาไว้ซื้อของในแอป และอ้อยจะขอพูดถึงคนที่ได้สินเชื่อมาแล้ว ก็คือกดเข้าไปสมัครและก็ได้วงเงินมาแล้ว ที่ต้องเน้นไปที่กลุ่มคนที่ได้สินเชื่อแล้ว ก็เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า SEasyCash เขาให้บริการสินเชื่ออยู่สองประเภทค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะไม่ได้สังเกตว่าเราได้เป็นสินเชื่อตัวไหน และเดี๋ยววันนี้อ้อยจะพาไปเช็คค่ะ และสำหรับคนที่มีแอป Shopee แต่ยังไม่ได้รับคำเชิญ แนะนำว่าให้รอคำเชิญก่อน เพราะเราจะไม่สามารถกดเข้าไปสมัครได้เองอ่ะเรามาคุยกันต่อถึงเรื่องที่ค้างไว้ SEasyCash จะให้บริการสินเชื่ออยู่สองประเภท คือสินเชื่อส่วนบุคคลและสินเชื่อ Nano Finance สองสินเชื่อนี้แตกต่างกันแน่นอนค่ะ และจากที่อ้อยได้สังเกตดูคนที่ได้สินเชื่อส่วนบุคคล จะเป็นคนที่สมัครในกลุ่มแรกๆตอนที่เขาเปิดตัวสินเชื่อใหม่ๆ จะอยู่ในช่วงปี หกสี่ และอ้อยเองก็เป็นหนึ่งในนั้น และได้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ต่อมาเมื่อกลางปี หกห้า เขาได้เปิดตัวสินเชื่ออีกประเภทหนึ่ง นั่นคือ SEasyCash Nano และคนที่สมัครในช่วงปี หกห้า ก็ทยอยได้รับเป็นสินเชื่อ Nano ส่วนใครจะได้รับเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลหรือ Nano Finance ทางบริษัทจะเป็นคนพิจารณาให้ค่ะ และเนื่องจากเขาเป็นสินเชื่อคนละประเภท เขาจึงมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นวงเงินสูงสุด ดอกเบี้ยและก็อื่นๆ ในตารางนี้จะเห็นภาพเปรียบเทียบได้ชัดเจน ซึ่งอ้อยเอามาจากเว็บไซต์ของ SEasyCash ซึ่งสินเชื่อส่วนบุคคลดอกเบี้ยจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินสูงสุด สองหมื่น บาท และสินเชื่อนาโนดอกเบี้ยจะไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้ดอกเบี้ยจะสูงกว่า วงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท ส่วนระยะเวลาการผ่อนของทั้งสองสินเชื่อ จะอยู่ที่ สอง เดือน สาม เดือน แต่บางคนอาจได้ยาวไปถึง ห้า หรือ หก เดือนค่ะ ระยะเวลาการผ่อนก็จะขึ้นอยู่กับทางบริษัทเป็นคนพิจารณาให้ ว่าจะให้ผ่อนสั้นหรือยาวและแต่ละคนจะได้จำนวนเดือนที่ไม่เท่ากันค่ะ ยกตัวอย่างของอ้อยเองแต่ก่อนเคยได้สูงสุด หก เดือน ตอนนี้ลดลงมาเหลือ สาม เดือนและอ้อยเชื่อว่าหลายคนคงเป็นเหมือนกันใครที่ยังโชคดีได้ผ่อน หก เดือนและได้วงเงินเพิ่มก็อย่าลืมเอามาแชร์กันด้วยนะคะ และอีกจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือค่าอากรสแตมป์ สินเชื่อส่วนบุคคลเขาจะเก็บค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ได้รับอนุมัติ ในตอนแรกที่เราถอนเงินครั้งแรกค่ะ ส่วนสินเชื่อนาโนเขาจะไม่เรียกเก็บเพราะบริษัทจะเป็นคนจ่ายให้แทน จุดที่เหมือนกันก็คือวิธีคิดดอกเบี้ย จะคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก และให้ถอนขั้นต่ำตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ต่อไปมาดูวิธีเช็คว่าเราได้รับสินเชื่อตัวไหน ให้เปิดแอป Shopee ขึ้นมาค่ะ แล้วกดที่ฉัน กดที่ S Easy Cash ก็จะเข้ามาที่หน้าสินเชื่อ ให้กดปุ่มเบิกสินเชื่อ วิธีเช็คให้ดูที่ดอกเบี้ยค่ะ ถ้าขึ้นว่าดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราจะได้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าใครกดเข้ามาแล้วเจอสินเชื่อ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าเราได้รับสินเชื่อ Nano Finance โอเค ตอนนี้เราก็ได้รู้กันแล้ว ว่าเราได้รับเป็นสินเชื่อประเภทไหน และก่อนจะจบคลิป อ้อยอยากจะมาเตือนคนที่ใช้แอป Shopee และมีสินเชื่อนี้ หรือจะเป็นสินเชื่ออื่นๆก็ตาม ให้ระวังมิจฉาชีพไว้ด้วยค่ะ ในส่วนของผู้ให้บริการสินเชื่ออย่าง S Easy Cash เอง ก็ได้ออกมาแจ้งเตือนว่าให้ระวังการแอบอ้างเป็นบริษัท C Money และหลอกขอข้อมูลว่าสามารถอนุมัติและก็เพิ่มวงเงินให้ได้ ให้เก็บรักษารหัสพินและ โอ ที พี ไว้เป็นความลับ ห้ามบอกกับคนอื่นในทุกกรณี และอ้อยก็อยากจะแชร์ให้ฟังว่าจากที่ได้สินเชื่อมา สาม ปี คนที่จะสามารถอนุมัติและก็เพิ่มวงเงินให้เราได้ ก็คือบริษัทเจ้าของสินเชื่อนี้เท่านั้น นั่นก็คือบริษัท C Money Capital จำกัด ถ้าใครที่มาบอกว่าอนุมัติสินเชื่อและเพิ่มวงเงินให้ได้ อันนี้อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาด เพราะมิจฉาชีพจะมาทุกรูปแบบ ข้อมูลส่วนตัวซึ่งเป็นความลับ อย่าให้คนอื่นรู้จะดีที่สุด และคลิปนี้อ้อยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ